สวัสดีเจ้าพวกคนดู 24 ชั่วโมง ในคลิปนี้ผมบอกเลยว่ามันมากๆ ถึงมากที่สุด เพราะว่าวันนี้เนี่ย เราจะเปลี่ยนจากการเป็นโจรสลัดไปเป็นทหารเรือ และปราบโจรสลัด ทั้งหมดในแกนไลน์ให้ได้ และยังมีความมันรออยู่ถ้าอยากดูแล้วอย่าลืมฝากที่จะกดไลค์และกด Subscribe ยิ่งไลค์ยิ่ง Subscribe ยิ่งแชร์คลิปจะมาเร็วขึ้นนะครับผมไปดูกันเลยอยากได้ผลฟีนิกซ์ถาวรว่ะ เอ้าผมมีแล้วอ๋อลืมไปเลยเพราะว่าผมเติมที่ Lava Box บริการเติมแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense อีกทั้งยังมีไอดีการ์ให้คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้ครับเลยนะคลิปวันนี้ผมจะรับหน้าที่การเปลี่ยนภารกิจเล็กน้อย part ที่ผ่านมาเราได้เป็นโจรสลัดใช่ไหมครับเดี๋ยวก็ part นี้นะเราจะมาเป็นทหารเรือกันดีครับพอดีผมเบื่อกับการเป็นโจรสลัดแล้วนะเดี๋ยวเราจะเป็นทหารเรือกันนะครับเริ่มจากการล่าเจ้าแฟรงกี้ที่วอเตอร์เซเว่นก่อนเลย จริงๆแล้วเนี่ยผมกะว่าจะไปที่โลกใหม่เลยนะสำหรับคลิปนี้นะแต่ว่าเลเวลผมเนี่ยยังไม่ถึงนะครับผมก็ขี้เกียจฟาร์ม <laughs> ขี้เกียจฟาร์มอีกแล้วนี่ครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะมาล่าเจ้าแฟรงกี้นะครับโอเคมา ไหนดูซิเอ้าเจ้าแฟรงกี้มันยังไม่เกิด แล้วไปต้องบอกใช้เลเวลถึง700เลยนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะฟาร์มตัวธรรมดาไปก่อนนะครับ อย่างตัวพวกนี้นะครับที่ผ่านมาผมก็แทบไม่ได้ตีบอสเลยนะเพราะว่าผมจะเข้ามาแบบว่าฟาร์มนิดนึงแล้วก็ออกฟาร์มออก จากที่คลิปที่แล้วที่เราบอกว่าจะไป New World แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้ไป ครับแต่คาดว่าน่าจะได้ไปใน part นี้แหละครับนะเดี๋ยวเริ่มทำภารกิจธรรมดากันก่อนเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเป็นเลเวลที่ 650 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจุดฟาร์มเวลกันเป็นเจ้าแกลลี่กัปตันนะครับ เมื่อกี้เป็นแค่ลูกน้องนะครับ เราจะไปฆ่ากัปตันกันนะครับ
Okay.
แฟรงกี้เนี่ยมันต้องใช้ได้เท่าไหร่เอ่ย 675คงต้องใช้อีก 25 เวลนะครับ โอ้เยอะไปว่ะ ก่อนเราจะไปฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมขอ ไปสุ่มผลก่อน ทดสอบดวงนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยดวงเราจะดีหรือเปล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคครับ ไม่ไปละ ไม่ไปละไม่ไปละไม่ไปละทำไมน่ะเหรอเดี๋ยวไปทีเดียวแล้วกันเดี๋ยวไปทีเดียวตอนไปล่าเจ็ดเทพโจรสลัดอีกสักรอบก่อนไป New World ครับเดี๋ยวเรามาฟาร์มให้เลเวล675เดี๋ยวเราเตรียมจะล่าแฟรงกี้กัน level up ทุกครั้งนะครับผมจะไม่ใส่เลือดผมจะใส่เลือดแค่100เดียวนะครับแล้วผมจะใส่ดาบอย่างเดียวเลยนะเพราะว่าเราสุ่มได้ผลพระมานะครับในคลิปที่แล้วนะครับผมเพื่อไปที่ดีมากดีเกินไปด้วยนะสำหรับผลพระนะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อเลย เพื่อความรวดเร็วของการไป New World นะครับผมขอกด EXP คูณ2 15 นาทีนะครับพอดีเร็วบักไปที่200ก็ยังดีไป โอเคครับตอนนี้ไปคูณ2มา15 นาทีแล้วโคตรดีเลย โอเคครับนี่เราจะได้เวลครั้งละ2เวลนะครับเดี๋ยวเรากลับไปรับ quest กันต่อ โอ้ขึ้นมา3เวลเลย
Nice.
อีกแค่20อีกประมาณ17เวลแล้วเราก็สามารถตีเจ้าแฟรงกี้ในการรับภารกิจได้แล้วนะครับ น่าจะใช้เวลาไม่นานนะเนื่องจากว่าเรามีคูณ2นะครับ มาเดี๋ยวผมรีบเลยดีกว่ายังไงคลิปนี้ก็ต้องไป New World ให้ได้นะครับ ในที่สุดผมก็มีเลเวลครบ675แล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเจ้าแฟรงกี้เนี่ยมันเกิดหรือยังนะแต่ผมคาดว่าน่าจะยังนะเพราะว่าผมเข้าเซิร์ฟมานะครับเดี๋ยวฟาร์มเพจนี้ไปพังๆแล้วเดี๋ยวเดินไปดูด้วยละกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับทุกแรกใน 24 ชั่วโมงนั้นมีค่ามากเลยนะครับนะถ้าเราจะพลาดสักวินาทีเดียวเนี่ยมันทำให้เลี้ยวยากฟาร์มยากขึ้นนะครับไม่ใช่ดูได้ก่อนหน้านี้นะครับ3 อาทิตย์ที่แล้วนะเพิ่งจะได้ลงคลิปนี้นะครับ3 อาทิตย์ต่อมานะเอ้าแฟรงกี้เกิดแล้วผิดคาดมันเกิดกี่นาทีวะ20 นาทีหรือ10หรือว่าครึ่งชั่วโมงวะลืมผมไม่ค่อยได้อยู่โลกนี้นานครับผมลืมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเสร็จอันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเพื่อจะไปล่าเจ้าแฟรงกี้กันก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องไปรับภารกิจก่อนนะครับเราจับภารกิจไซบล็อกหรือเจ้าแฟรงกี้มาแล้วนะครับว่าบอสตัวนี้จะตึงหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่ค่อยจะตีบอสเลยครับเดี๋ยวลองเอาเดี๋ยวอัพเลือดไปหน่อยละกัน แต่ส่วนใหญ่น่าจะตีไหวนะครับเพราะว่าตัวผลพาเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะไปทำให้ฟาร์มง่ายนะครับมาเดี๋ยวลองดู ได้ EP 10 ล้านเนี่ย มาครับ มาครับผม ตีตีโอ้เนี่ยชิว ชิวครับเหมือนที่ผ่านมาผมก็ชิวอย่างนี้แหละโอ้ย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 ถ้ามันเข้าถึงตัวเราไม่ได้มันก็ทำอะไรโอ้ง่ายเกิน อะไรอ่ะ เฮ้ยกลุ่มหมวกฟางเหรอกลุ่มหมวกฟางทำไมง่ายเกิน โอเคครับเราต้องใช้เลเวล700นะครับในการไป New World นะครับเราจะไม่ลืมนะครับก่อนเราจะไป New World เนี่ยเราจะทำการฆ่าโจรสลัดให้หมดครับเราจะจับเจ้าโจรสลัดเนี่ยมาประหารให้หมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เจ้าอาลองเนี่ยมันยังไม่เกิดเลยครับเดี๋ยวเราต้องรอเจ้าอาลองฟาร์มให้มัน700ก่อนละกันครับนี่ครับตัวนี้เหลืออีกแค่1เวลนะครับเราจะเวล700แล้วนะเหลือมอนอีก5ตัวนะครับที่เราต้องตีจะได้ออกจากแกนไลน์แล้วเราจะได้ไป New World โอเคตอนนี้เราครบเลเวล700แล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวเราก่อนไปนะเดี๋ยวผมขอรอเจ้าอาลองมันเกิดก่อนนะครับจะเอา เกียรติยศนะครับโอเคเดี๋ยวกลับมากันโอเคเมื่อกี้ เราได้ล่าเจ้าแฟรงกี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาล่าโลฟามิงโก้กันนะผมก่อนไปที่ New World นะครับเราจะทำการล่าให้หมดอย่างที่เราได้พูดไปนะครับผมจะไม่รับ quest แล้วกันผลพระผลเดียวนะครับฆ่าได้หมดเลยเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพเลือด เนี่ยผมก็กองมาลงตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวตีทีเดียวเลยนะมัน fucking easy อะโบ เอ้ยมันมี2ตัวเหรอมันมี3นี่ตรงเนี้ยเดี๋ยวนะมันเดี๋ยวเอามันแค่3ที่ตัวเมื่อกี้เอาไม่เป็นไรช่างมันช่างมันนะครับผมช่างมันโอเคตอนนี้เราก็ได้ทำลายโจรสลัดของกลุ่มเดอะฟลามิงโก้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวได้เกียรติยศมา 260,000 นะครับไม่รู้ว่าผมจะได้เลื่อนขั้นตอนไหนนะครับผมอยากจะเลื่อนขั้นละเดี๋ยวเราไปฆ่าเจ้าสี่จักรพรรดิกันดีกว่าโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่สี่จักรพรรดิแล้วนะครับผมทีนี้เราจะล่า แชงคูสกันนะครับเผื่อผมอาจจะได้เลื่อนยศเร็วขึ้นมาเจ้าแชงคูสน่าจะไม่ต้องแปลงร่างนะครับน่าจะชิวๆมันจะตีทีเดียวผมตายป่ะเนี่ย มันจะตีทีเดียวผมตายป่ะเนี่ยโอเคไม่ตายไม่ แปลงร่างเดี๋ยวครับ แปลงเรียบร้อยครับเราได้ค่าหัวไม่ใช่เราได้เกียรติยศมาอีก 5,000 เฮอร์เนอร์ นะครับในการฆ่าเจ้าโจรสลัดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปฆ่าเจ้า เขาชื่ออะไรนะบาร์กี้แล้วก็อาลองนะครับแต่ว่าอาลองยังไม่เกิดนะผมขี้เกียจรอนะครับอาลองก็เลยตีตัวธรรมดาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปตีเจ้าบาร์กี้แล้วก็เจ้าโจรสลัดที่อยู่ในถ้ำตัวแล้วก็เดี๋ยวมาตีอาลองนะครับเดี๋ยวเราจะทำภารกิจเนี่ยไปโลก2กันนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคครับเรามากันถึงที่เกาะบาร์กี้แล้วนะครับเราจะฆ่าเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับว่าน่าจะต้องแปลงร่างนะและเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยเราใช้ดาบไม่ได้นะครับนี่ดาบมันจะตีไม่เข้าแบบนี้นะครับ เราต้องใช้เป็นหมัดแทนนะครับ กับ skill แปลงร่างชาร์จบึ้มโอ้เบาเกินโอเคผมคงต้องใช้เป็นหมัดนะต่อยเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ เพราะว่าผมใช้ดาบไม่ได้นะครับ ก็ค่อนข้างสบายเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราผลพระนั่นเองนะครับ7เทพโจรสลัดเราก็ได้ทำการโค่นไปเรียบร้อยครับเราโค่นไปถึง2คนแล้วนะสำหรับ7เทพโจรสลัด นะครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับที่เรายังไม่ตีแล้วก็เจ้าอาลองมันก็ยังไม่เกิดนะครับ เราจะไปฆ่า ทหารไม่ใช่โจรสลัดอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในถ้ำตรงนั้นนะครับส่วนก็อดเอเนลเนี่ยผมจะไม่ไปนะครับเนื่องจากว่าเขาอยู่บนเกาะลอยฟ้านะครับแล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทะเลสักเท่าไหร่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันดีกว่า นะครับโจรสลัดที่อยู่ในถ้ำโอเคครับตอนนี้ผมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำการฆ่า mob leader เลยนะครับ ฮะตายแล้วเหรอเดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลยฉันก็กด skill Z แล้วก็ X ตายเลย แตก โอเคครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราต้องไปฆ่าเจ้าอาลองนะครับแต่ว่าเจ้าอาลองเนี่ยมันยังไม่เกิดสักทีนะครับเดี๋ยวเราไปยืนรอที่เกาะของมันกันดีกว่าก็คือเกาะกาเดลขาวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยขับเรือแล้วเดี๋ยวเราไปจอดแล้วเราอาจจะแวะนะครับถ้ามันยังไม่เกิดนะครับเนี่ยเป็นไปตามที่ผมคิดนะครับผมขับมาแล้วเนี่ยเจ้าอาลองมันก็ยังไม่เกิดนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยเดินไปสุ่มผลก่อนที่จะไปเจ้าอาลองแล้วก็เดี๋ยวจะไปเกาะไปโลกใหม่กันนะครับเดี๋ยวเราขอฆ่าเจ้าอาลองก่อนนะครับไม่ใช่ สุ่มผลก่อน มา โอ้ไป เอาจริงๆไหมสุ่มได้ผลอะไรอ่ะผมก็ไม่กินด้วยเพราะว่าผลพระเนี่ยมันครับเดี๋ยวเราไปฆ่าเจ้าอาลองโอเคเจ้าอาลองเกิดแล้วนะครับเวลา15นาทีในการตีนะครับโอ้โห มันจะโหดสักแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะ ธรรมดาครับน้องๆเพราะว่าผมเลเวล700นะครับน้องๆ ไปที่มันตายง่ายไปเปล่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำภารกิจไปโลกใหม่กันเลยแล้วเราล่าโจรสลัดที่เกาะแกนไลน์หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้ผมได้เลเวล700แล้วใช่ไหมครับแล้วก็พร้อมที่จะไปโลกใหม่กันแล้วนะครับผมได้ทำการกดฆ่าตัวตายนะครับหรือออกเซิร์ฟนั่นแหละแล้วก็เข้ามาใหม่เพื่อมันมาเกิดที่นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปโลกใหม่กันครับในคลิปนี้ไม่คือคลิปวิสิตในช่วงนี้นะครับเพราะนี่ยังอยู่ในคลิป part ที่4อยู่อ่ะ4หรือ5 6ลืมแล้วทางมันนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่คุกอิมเพดากันเลยนะครับเราจะไปฆ่าทหารเรือคนหนึ่งนะครับก็คือเจ้าคุซานนั่นเองนะครับถ้าเราฆ่ามันได้เนี่ยเราอาจจะได้เกียรติยศเพิ่มนะครับผมตอนนี้เกียรติยศนะครับผมอยู่ที่ 273,625 นะครับเป็นในตำแหน่งของ อะไรเนี่ย Lieutenant Junior Grade นะครับอยู่ในเกณฑ์ Junior Grade นะครับเดี๋ยวเราไปรับภารกิจกันก่อนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับที่ทำภารกิจนะครับผมจะทำการ กดไปเลยครับ Don Swan has escaped เราต้องการความช่วยเหลือนะครับให้เราไปหาคูซันนะครับที่ Frozen Village นะครับเพื่อไปหาข้อมูล นะครับเจ้าฟลามิงโก้เนี่ยมันหนีไปที่โลกใหม่แล้วนะครับในมาถึงในเกม Blox Fruits นะเดี๋ยวเราต้องไปหาเจ้าคูซันและไปสู้กับเขาที่ เกาะหิมะนะครับผมเอ้ยเมื่อกี้ผมลืมดูเลยนะครับเราได้มาเป็นกุญแจนะครับกุญแจในการเปิดประตูนะเพื่อไปสู้กับเจ้าคูซันนั่นเอง เนี่ยครับผมลืมพูดไปเลยนะเมื่อกี้ขออภัยตอนนี้มาถึงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเข้าไปในถ้ำนะครับเราจะฝากสวัสดีเจ้าเลลี่ที่เราได้เจอไปเมื่อหลายๆ part ที่ผ่านมานะครับโอเคเราจะกุญแจใส่เข้าไปเลยเราจะสามารถเข้าไปได้แล้วนะครับก็จะเจอกับเจ้าคุซันนะที่ใช้ผลน้ำแข็งนะครับ Ice Admiral นะครับเดี๋ยวเราจะทำการสู้กับเขาเลยนะครับถ้าเกิดผมสู้กับเขาในการใช้ดาบอย่างเดียวเนี่ยไม่ไหวนะครับต้องแปลงร่างนะครับ นี่คือสาเหตุทำไมผมถึงอัพแค่ดาบนะครับผมดูมันตีผมไม่โดนครับมันตีผมไม่โดนดูดิเห็นปะ เห็นปะ เห็นปะคนพระมันตีอย่างนี้แหละครับได้แล้วครับ ตอนนี้เราสามารถไปโลกใหม่ได้แล้วครับมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปโลกใหม่ที่เกาะกลางกันเลยมาถึงแล้วในที่สุดเราก็จะได้ไปโลกใหม่กันสักทีจากที่ผ่านมาตั้งหลายคลิปหลายนาทีไปครับผมเดี๋ยวเราจะทำการกดเจ้า กัปตันตัวนี้แล้วครับเดี๋ยวเราจะไปกันเลย Let's go เรามาถึงแล้วนะครับเราได้เกียรติยศซีสตุวันเกมเมอร์โรบอทนะครับเรายังอยู่ในยศเดิมนะครับก็เป็นยศ junior grade เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเรามาที่โลกใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน part นี้ นะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราขอลองเดินชมวิวนิดนึงสวัสดี สวัสดีเราเพิ่งมาจากแกน เสียค่าหัว700ให้มัน โอ้ไม่นะ มันเท่าไหร่น่ะเลเวล700นะครับนี่คือภารกิจที่เราต้องทำว่าแต่ที่รับ quest อยู่เจอแล้วเอ๊ะไม่เป็นไรครับถ้าผมหาไม่เจอนะครับกดที่เข็มทิศนะครับแล้วกด track นี่มันจะพาเราไปนะครับ ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากดีถึงแบบดีมากถึงมากที่สุดเลย นะครับ โอเคนี่คือภารกิจใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปในเมืองดูครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับในเมืองนี้สวัสดีลุง
ลุงบ้านป้ามึงดิ
อ้าว ขอโทษทำไมต้องด่าด้วยวะ เขาว่าแถวนี้มีคาเฟ่อยู่ที่หนึ่งนะที่เขามีผลปีศาจขายด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองไปดูนะครับว่ามันได้ว่าเขาบอกว่าอยู่แถวๆข้างหลังนะครับน่าจะหลังตรงนี้นะนี่คืออะไรเนี่ยย้ายใหญ่ไม่รู้ไปนี่ไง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 เขาบอกแล้วเป็นบ้านเหลืองๆนะครับตรงนี้นั่นเอง นะครับ สวัสดีคนเต็มเลยเฮ้ยมีรูปอะไรเนี่ย รูปอย่างเท่เลยเอ้ยเรามาสุ่มผลกันหน่อยดีกว่าว่าที่นี่กับโลกนั้นเนี่ยที่ไหนจะดวงดีกว่ากัน อุ้ยโอ้ผลเพชร เหมือนจะดีเอ้ยทำไมมันมีสองกล่องอะทำไมที่นี่มีสองกล่องไหนดูซิ สามารถเก็บของได้อ๋อที่สามารถเก็บผลปีศาจได้นะครับผมโอ้ การผจญภัยในโลก2ค่อนข้างดีเลยนะครับมาที่โลก2แล้วรู้สึกว่าจะมีอะไรทำมากขึ้นไปอีกนะครับยังไงใครอยากดูคลิปนี้ต่อฝากที่จะกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับก่อนสวัสดีครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม เจ ไอ้บ้านหลังนี้มันคืออะไรนะผมอยากรู้จริงๆเลยนะมันมีอะไรข้างบน เดี๋ยวลองขึ้นไปดูซิว่าแต่มันขึ้นยังไงเนี่ยไม่เป็นไรครับเรามีฮาคิ ไม่ใช่ฮาคิสังเกตเรามีเดินชมจันทร์ที่เรียนมาจากปู่เลไล ปู่เลลี่ไปครับ ไปครับผม ชึบชึบชึบโอเค มันมีอะไรนะอยากรู้ก่อนปิดคลิปก็ไปดูซิ หรือว่าอันนี้จะเป็นบ้านของโดฟามิงโก้ที่มันหนีมาจากคุกอิมเพดาวหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับอาจจะใช่ ใช่จริงๆด้วยครับเป็นแมนชั่นของเจ้าโดฟามิงโก้นะครับมีเทรเวอร์ยืนอยู่นะครับเดี๋ยวดูที่เขาคุยกับเราว่าอะไรออกไปที่นี่หรือจะให้กูฆ่า คือกูแค่มาคุยด้วยนะมึงจะฆ่ากูเลยเหรอ ที่นี่ค่อนข้างเถื่อนเลยนะครับผมไม่น่าอยากขึ้นมาเลยว่ามันมีอะไรบนนี้ตรงนี้มีอะไรอะ ต้นไม้นะครับเอ้ย เฮ้ยไทยแลนด์ว่ะ มีกล่องแอบอยู่ตรงนี้เลยครับ ประเทศไทย เฮ้ยหรือว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่าง เรื่องนี้อาจจะต้องมีเงื่อนงำก็เป็นได้ ไปแล้วผมตัดจบของจริงเจอกันครับใน part หน้า